สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขินว่ากรู้สึกว่าไม่ได้ทำนาน
เออมัน ปีหนึ่งได้เนาะ
ปีปีหนึ่งได้หกเกือบดีสิบประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนเลยพี่มินที่
ปีหนึ่งอะเออ ใกล้ละใกล้ละ
ว้ายเรากลับมาแล้ว ดีใจอ่ะ คือต้องบอกงี้ว่าเกริ่นก่อน วันนี้มากินกาแฟกัน แล้วก็คุยกันว่า
เออ อยากทำ
กลับมาเถอะช่วยกลับมาทำช่องกันเถอะ
เออ กลับมาได้หรือเปล่า
เออ แต่ว่าจะกลับมาทั้งที เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราชอบกันเนาะก็คือการ
กิน
กิน <laughs> การกินเท่านั้นพี่มินที่เราจะ complete ที่จะไป
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่าพี่หมินกับพี่น้อยอ่ะกินอะไรแม่งก็ดูแบบไม่อร่อยเว้ยไม่แต่คือแต่คือจริงๆจะบอกว่าไงเดีย เราสองคนอ่ะเป็นคนไม่ได้แสดงออกแบบว่าอุ้ยอันนี้อร่อยมากคือไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่ว่าเวลาไปกินอ่ะมันก็คือมันอร่อยจริงๆนะ
คือจริงๆมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือน้อยกับมิ้นท์อะชอบกินจืดไง
อืม เออ
ใช่ปะเพราะเราก็เลยจะไม่ค่อยแบบว่า รู้ว่า อ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอร่อยนะ เพราะอร่อยเราอ่ะมันก็คือจืด
จืด
ก็เลยไม่รู้ว่า แบบเนี้ยอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยเออ
แต่ ทีเนี้ยเราว่าเรามาทำกันอย่างนี้ด้วยพี่มิ้นว่า กินยังไงให้อร่อยเออ
เออวันนี้โจทย์ของเราคือกินยังไงให้อร่อยแล้วก็วันนี้สิ่งที่เราคิดกันได้ก็คือคุยกันว่าอยากกินอาหารเกาหลีใช่ไหมก็เลยเราก็เลยจะมาเริ่มจากการที่อาหารเกาหลี
ใช่ จะเริ่มจาก แต่ทุกคนเป็นไหมว่าเวลาเราเจอเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็ ถ้าเราไม่ได้นัดกันก่อนว่าเราจะมากินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยว่าแล้วเราจะทำยังไง
เออ
มันเราว่าทุกคนนะใช้เว้ยเราจะ search อย่างเช่นเราจะไปร้านกาแฟกันอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็จะ
เออ
search คาเฟ่ใกล้ฉัน
ใช
เพราะฉะนั้นวันเนี้ยก็เราก็เลยจะ
่
search ว่า อาหารเกาหลีใกล้ฉัน
อาหารเกาหลีใกล้ฉัน
แต่พี่น้อยจะ
มาพี่น้อย search เลย
search เลย
real time สุดไป
นี่เราจะ search กันไปอย่างนี้ อาหารเกาหลีใกล้ฉันแล้วเราก็จะเลือกจากในนี้กันนะคะ
ใกล้ฉันเออ
ว่าเราจะกินอะไร พี่มินว่าเราไปร้านอันไหนดี
ไม่เอาปิ้งย่าง อยากกินเป็นแบบ à la carte
อ่า เราสุ่มเลยนะ เราสุ่มกันมั่วๆ ประมาณสิบ
สิบเอ็ดนาที
สองสิบเออสิบเอ็ดนาทีจากตรงนี้
อ่ะ
เพราะเราจะเลือกใกล้ๆไงอย่างที่เราบอก เราจะไปกันร้านอันนี้ค่ะ แล้วก็ไปดูกันที่ร้าน
ว่าจะเป็นยังไง
ว่าเราจะกินยังไงให้อร่อยนะคะ
แต่เราจะพยายามนะจะพยายามแบบมี
กินยังไงให้อร่อย
react กับอาหารว่าแบบอร่อยจังอย่างเงี้ยจะพยายาม
มันมันไม่ใช่ว่าประดิษฐ์หรอกเว้ยแต่ว่าเหมือนเป็นคนที่พอกินกันอะแล้วก็จะไม่ได้แสดงออกว่าอืมจะจะเป็นแค่อืมอืมเออมึงอันนี้ดีนะเอออร่อยว่ะอะไรอะแต่หน้าความอร่อยอะทุกคนก็จะมันอร่อยจริงปะวะ
เออ เออเออดีดีนะเออ ได้แค่นั้น
เออก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเค
ว่าหน้าหน้าตาอาหารที่เราจะกินวันนี้เป็นยังไงโอเค
เดี๋ยวไปร้านนั้นเนาะอยู่ตรงไหนแถวแถวทองหล่อเนาะ
แล้วให้พี่มิ้นขับรถก่อนเปิด ดู direction ใช่ประมาณสี่กิโล
ใช่ปะ โอเคได้เลย
ไป let's go
ลุย
ว้ายตื่นเต้นอะ อ่า on the way จ้ะพี่มิน
โชเฟอร์ตลอดไป
อ๋อ เป็นร้านที่สุ่มกันมา แล้วก็อยู่ในตึกอย่างเงี้ยหรอพี่มิ้น
Fifty Fifth ทองหล่อนะคะ
<laughs> สุ่ม
โอเค สุ่ม
เออ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้าน มา ถึงแล้วจอดรถเสร็จ อ่า อยู่ปากซอยทองหล่อสองค่ะ คือโจทย์ของเรานะคะพี่มิน คืออาหารเกาหลีใกล้ฉันและต้องห้องแอร์ <laughs> มัน
ใกล้ฉัน โหร้อนไม่ไหว
ร้อนมาก ทุกคนก็รู้อยู่เนอะมันเดือนเมษา ร้อนมาก
เหนื่อย
ก็เลยได้เป็นร้านที่ชื่อว่า
อ่านไม่ออกด้วย
ใช่ น่าจะเป็นร้านเหลืองๆนั้นนะพี่มิ้น
เหลืองเหลืองหรือเขียวเขียว
เหลืองๆหรือเขียวๆอ่ะก็เหลืองๆเขียวๆน่าจะร้านเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ ชีนารี
พี่มิน ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ไข่ไข่ไข่นี้ไข่นี้
ใคร มันจะคิ
ไข่นี้
ไคนิน <laughs> ไคนาริน
ไข่นี้
เนี่ยเห็นไหมสุ่มจริงอ่านอะไรไคนินเหรอไคนิน
อืมไข่นี้
ไคนี้ เออ แล้วไคนี้
ไปเข้าร้าน
<laughs> มาเข้าร้านกันดีกว่า มาแล้วจะเป็นอาหารเกาหลีแนวแบบโฮมี่อ่ะ
มันเป็น à la carte โจทย์ของเราก็คือไม่ได้อยากกินปิ้งย่างใช่ไหมก็เลยมาเลือกกิน à la carte
คีอานิ
เออ KIANI
คีอานิ
เออ
ใครนี้ใครนี้
กินอะไรดี กูเองค่ะ
ใครนี้ไปอยู่นั่นแหละ
เอาซุปกิมจิได้ไหมพี่หน่อย
เอาเอาเดี๋ยวเลือกกันในเมนูนะคะ
ก็อยากกินไข่ตุ๋นหรือเปล่าเธอชอบกินไข่ตุ๋นนี่
อืมอืมแต่มันจะมีเป็นเซตอยู่อ่ะ
เออไหม
เธอมองเหมือนฉันไหม
ใช่แล้วมันก็มีเป็นข้าวมีคิมบับด้วย
เนาะ เดี๋ยวก่อนอันนี้มีอ๋ออันนี้มันซุปเต้าเจี้ยว
ก็มีข้าวยำ
เราเอาซุปกิมจิเนาะ
อืม
อันนี้ไหมล่ะฉันว่าดูดีไหมหรือว่า
อืม อืม
กำลังดูกันอยู่ว่าเอาเป็นเซตกันง่ายกว่าไหมหรือว่าอยากกินเป็นอย่าง
กินเป็นเซตไหมง่ายดี
ๆเนาะ ฉันก็ว่าเซตนี้เนาะ
เอานี้เนาะ
ใช่
โอเค
ดูหน้าตากันลดราคาด้วย
ลดปะ
สั่ง
สั่งอาหารนะคะเอาเป็นเซต A ค่ะ
ก็จะได้ฟรีเครื่องดื่มสองที่นะคะ
ค่ะ
รับเป็นน้ำเปล่าน้ำอัดลมหรือว่าชาดี
เอาน้ำเปล่าน้ำ
เครื่องดื่มชาชาเป็น
ชาเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะชาจะไม่มี
อ๋อชาเขียว
หวานนะคะเป็นชาจืด
เอา เอาชา
มีชาเขียวกับชาข้าวโพด
เป็น ชาเขียวชาข้าวโพดชาข้าวโพดไหม
ชาเขียวงั้นเอาชาเขียว
เอาชาข้าวโพดค่ะไม่ไม่ไม่มีหวานใช่ไหมคะ
ไม่หวาน
ค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นชาเขียวหรือชาข้าวโพดปกตินะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาข้าวเพิ่มเปล่าหรือว่าแค่นี้พออ๋อเขามีคิมบับ
ไม่เขามีนี่ ใช่ไหมเขามีข้าวแล้วไงหมายถึงว่าเขามีแล้วคือแบบ
มีคิมบับโอเคได้
ค่ะ ทุกคนเราสั่งเป็นเซต ในเซตเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาอะไรนะเมื่อกี้ฟรีเลยนะ
ชา
มีปะเครื่องดื่ม
เออเครื่องดื่ม
สองที่เพราะว่ามันสำหรับสองท่าน
เราก็เลย เราก็เลือกชาไป
เฮ้ยต้องอร่อยแน่เลยเดี๋ยวดูนะจะพยายามกินกินยังไงให้อร่อยคือ keyword
เออยังไงให้อร่อยอันนี้คืนเขาเนาะ
อ่าใช่ไว้นี่ก็ได้นี่ค่ะโอ้ให้ดูเครื่องเคียง
อืม เครื่องเคียงเยอะมากมีอะไรบ้างอันนี้พาจรปะ
เยอะมาก นะหัวใส่ อ่าใส่ญี่ปุ่นเอ้ยเกาหลี นี่ก็หน้าตาดีเอามาถ่าย
ปึ๊บใช้เครื่องพี่น้อยถ่ายก็ได้
ยกมาถ่าย ปึ๊บนี่ทำให้ดูโอ้โหแค่เครื่องเคียงก็น่ากินแล้ว
ใช่
เขาจะเป็น feel homey homey เนาะพี่มีนอ่าเดี๋ยวเรารออาหารมา
โอเค
ขอชิมกิมจิก่อนได้ไหม
เอาเลยอ่ะเธออ่ะพี่น้อยนางเป็นแบบกิมจิ lover
ชอบมากแต่พี่มินนี่
ผักอะไรวะกวางตุ้งวะเนี่ย
อันนี้ปวยเล้งเปล่า
ปวยเล้งไม่ฉันว่ามันคือกวางตุ้งเว้ยเพราะปวยเล้งมันน่าจะแบบเล็กกว่านี้
เอาเหรอเอาเหรอ มัน มันจะมีที่
ปวยเล้งผัดน้ำมันงา
ไอที่เออใช่ใช่ที่เราชอบกินกันอีกอันหนึ่งพี่มินน้องน้อยขอชิมเครื่องเคียงก่อน
เอาเลยแล้วพี่จะกินอันนี้แจ้ง
แตงโอ้โอ้
อืม อืมมันหอมมากเลย
อืมอืมอร่อยเหรอเอาใหม่
react react อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เหมือนดูประดิษฐ์อีกแต่อร่อยจริงๆนะทุกคนเอออร่อยเอ้ยกิมจิมันมันรสแบบอูมามิอ่ะ
ปลอมไหมปะ แต่อร่อยอร่อยจริงๆทุกคน พี่จะลองอันนี้พาจอนเขาปกติเขาใช้พาจอนเป็นแบบเครื่องเคียงด้วยวะมันก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่ค่อยเห็นโอ้ยแต่มีอยู่ตอนที่เราเคยไปกินปิ้งย่าง
อืม
แล้วก็ถั่วงอกเนี่ยจำไม่ได้ว่าเขาเรียกเครื่องเคียงว่าอะไรนะฉันจำไม่ได้
ถั่วงอก
จำไม่ได้ <laughs> เขาเรียกเป็นหาถั่วงอก
อันนี้ผ้ากันเปื้อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชาข้าวโพดชาชาเขียว
เป็น refill เหรอ
โทษนะจ๊ะเป็น refill ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ refill
อ๋อขอบคุณ
แล้วก็อันนี้เป็นแครอท
เอ๊ะมะละกอหรือเปล่าหรือแครอท
แครอทนะแครอทหวานอ่ะอันนี้หวานอ่ะแต่กิมจิอร่อยคืออันนี้ไม่ต้องรสหวานนะ
เอาผ้ากันเปื้อนไหม
เสื้อขาวใช่ไหมที่มีเขากลัวฉันเลอะไม่เลอะหรอกไม่แน่อุ๊ยน่ารักจัง
อาหารเด็กชา
อีกทีนะเธอชื่อร้านว่า
ชาอีนิใครนี่
KIANI
เทียนี่
KIANI KIANI ไม่ใช่ใครนี้
พี่น้อยสั่งเป็นอะไรชาข้าวโพด
ชาข้าวโพด
ของพี่เป็นชาเขียว หืม เข้มอยู่นะ ของฉันอะชาเขียว ของกูดีของกูอะดี
อ๋อ
กูชิม หอมเออเป็นชาเขียวเหมือนเหมือนผสมกับชาข้าว
แต่กู ก็แนะนำว่าสั่งชาเขียวดีกว่า
เขินอะไม่ได้อัดคลิปนานแบบว่าปกติปกติใช่ว่าเหมือนแบบก่อนหน้าเนี้ยเวลาอัดคลิปอะเราก็จะแบบมีคอนเทนต์มี story แล้วก็แบบมานั่งคุยกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันคือแบบความอยากล้วนๆที่แบบ
ใช่ อยากทำ
โอเคโดนสดเอาเลยจ้า
เธอแต่จำได้ไหมว่าเราเปิดคลิปเราก็กินอาหารเกาหลีกันนะเว้ยพวกเรามันจะดูถ้าธรรมดาแหละ
ใช่
อืม
อืม
I love กิมจิ
อืม
พูดเป็นภาษาเกาหลีเขาอ่านว่ากิมจิป่ะนะ
คิมจิ
กิมจินะ
อืม กิมจิคิมจิ
อ๋อ
I love ผัก
เดี๋ยวรออาหารมา อาหารมาแล้ว ขอถ่ายเอาไว้ให้ทุกคนดู
โหน่ากินมาก
เห็นมาก
เขาทำเร็วด้วยเนาะแป๊บเดียว
ใช่เมื่อกี้มันมีสามอย่างเนอะ เป็นเซตอันนี้ครบแล้วแต่อันนี้ก็หนึ่งอย่างเธอสองคนจริงปะนี่
<laughs> สองคนแน่นอนค่ะ
สองคนจริงเปล่านะ
เริ่มเลย
อ่ะ
มีผักด้วย
จะมี ซุปกิมจิ
อือหือ
คิมบับ
หมูย่าง
หมูย่าง ผัก refill มานะยังไม่ได้ถามเขาเลยโอ้ผักชิ้นใหญ่มากถูกใจฉันสุด
เอาอะไร ผักครอสฉันชอบกินอันนี้
ๆว้าวฉันชอบกินอันนี้เหมือนกัน กินกันเลย
อาจจะต้องแบ่งครึ่งน้องเขานิดนึง
โอ้ ปลาหมึกใหญ่มาก คำใหญ่มาก ฉันจะกินหมูย่างก่อน
อันก็จะกินหมูย่างก่อน
อย่าหันมา
มันจะได้ react ไปพร้อมๆกัน
เออ ไม่รู้ว่าทุกคนใส่ยังไงนะแต่น้อยเป็นคนไม่กินน้ำจิ้ม <laughs> กินไงอร่อยวะ แบบไอ้อย่างเงี้ยฉันไม่ฉันจะไม่ค่อยได้จิ้มอ่ะ
ก็เลยเดี๋ยวพี่มินจิ้มแทนพี่หน่อย
ใช่เดี๋ยวฉันจะกินเป็นมีใส่ผัก
อ๋ออยากได้ชิ้นเล็กๆอ่ะ
แล้วก็แต่กินจะใส่ กิมจิ กิมจิ อ๋อแบบไม่มีวัฒนธรรมอีกแล้วกู
ไรซึ่งอะไรอะทำอีกอะ
สุดๆอ่ะ
เอายัง
เอาแล้วนะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม อืม
อร่อยอ่ะ หมูมันนัว
อืม
อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม
อืม ไปกินกับกิมจิก็อร่อยอ่ะ
อืมเดี๋ยวให้เขาแอดก่อนจะหมดแล้วเนี่ยเลย
เอา กินกับผักเขียว
บอกแล้วว่าเป็นกิมจิ lover มาก จะหมดแล้วกิมจิ
ว้า <coughs> จะขอเขาเพิ่มก็ได้
ผักสดมากเลยอ่ะ
ใช่ อืม
อร่อย
อืม
อืมอร่อยมาก อร่อยจริงไม่อวย อืม เดี๋ยวฉันจะชิมให้ เขามีน้ำจิ้มใช่ไหมแต่ไม่จิ้มแล้วกัน เป็นเลยนะ
ฉันตักพยายามตักเนื้อๆให้เธอเพราะเธอไม่ชอบกินน้ำ
อ๋อ อืม อืม
อร่อยปะ
มันให้ feel แบบเหมือนเราทำอาหารเกาหลีเองอ่ะพี่มิ้น
อ๋อ
อืมแบบที่แบบมันก็คือมัน homey อะเนาะ
ใช่
อร่อยมากทุกคน
happy happy
คือรสชาติมันจะไม่เป็นเหมือนพวกร้านเฟรนไชส์อะ
ใช่
เนาะ feel ป่ะ เหมือนพอมัน เป็น homey อย่างเงี้ยกิมจิเขาก็น่าจะแบบเหมือนหมักเองอืมมันจะไม่ซื้อเป็นพวกถุงๆอ่ะ
ทำเองอืม ชิมซุปก่อนเลย
ของชอบเขาแหละ อ๋อเราจะกินกันหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
อืม ดีเอาจริงๆอ่ะที่ฉันว่าพวกซุปกิมจิอะไรเงี้ยมันอร่อยเพราะว่ากิมจิเขาว่าอร่อยเออ
อร่อยอืมกิม คือซุปกิมจิจะอร่อย
ใส่เสื้อคลุมดีกว่าเนาะ
พี่มินใช่ไหม
มันเริ่มจะแบบ
แล้ววันนี้เราใส่เสื้อขาวกันจะด้วย อืม
อร่อยอร่อย
มันไม่เปรี้ยวโดดอะไม่เปรี้ยวเป็นแกงส้มอะมันจะเคยเห็นที่กิมจิเป็นแกงส้มบ้าง
เนาะ กิมจิเป็น ซุปกิมจิเป็นแกงส้ม หมูมันใหญ่มาก
ใช่อร่อยอร่อย
มันต้องกินทั้งคำเลยเนาะ
ใช่กินกินทั้งคำ
หนึ่งสองสาม
มันกินอีก
อืม
กินให้ดู
อืม
ไม่รู้มีไส้อะไรบ้าง
อืม
อ่ะ
ปากไม่กว้างพอ
ไม่ควรจิ้มแบบรู้ คือฉันเป็นคนกินซุปที่ไม่กินน้ำซุปอะ
อืม
มันก็เลยงงๆว่าเฮ้ยกินซุปจะใช้ตะเกียบ
อันนี้กินซุปแบบใช้ช้อน
เป็นไง กินยังไงให้อร่อยแต่ว่า react เราดูดีกันอยู่นะทำเล่นเออทุกคนว่าไง
ก็ ทุกคนมันอร่อยจริงๆนะ เราแบบเราพยายามแล้ว
อันนี้มันดูอร่อยกันแล้วใช่ไหม
อืม
อร่อย
อร่อยสิวะ
อร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ย love เลยซ้ำได้ทุกคน เป็นร้านที่จะมาซ้ำนะ ถ้ามีเวลา
ทุกคนมากินกันได้นะ
เฮ้ยเธอไม่ได้กินอาหารเกาหลีนานปะ นานแล้วปะ
ล่าสุดก็กินแต่ว่าแบบทำเอง
อ๋ออุ้ยอย่างนี้ advance เดี๋ยวนี้พี่มินเขาทำอาหารกินเองด้วยว่ะ
ก็แค่ซุปกิมจิไหม
<laughs> ก็คือเอากิมจิ
เออเอา
ซื้อกิมจิแล้วก็ไปทำเองที่ห้อง
ไปต้มไปผัดกับหมู แต่ทำไม่กินผักกาดแก้วอะ
คุณว่า เดี๋ยวรอบหน้าขอเป็นไอ้นี่ดีกว่า
คอสอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้แบบเป็นหมูย่างโง่ๆอ่ะ
อืม
มันเป็นหมูย่างที่แบบมีรสชาติมีความแบบหมักซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้ฉันไม่ได้กินอาหารเกาหลีเลยพี่มิ้นฉันเลยชวนเธอกินเนี่ยนานมากไม่ได้กินเลยไม่รู้ไปทำตกทุกทีไม่มีพลาดนะ
ใช่
ล่าสุดไปกินอะไรจำไม่ได้เลยเนี่ยเป็นไปได้ไง
ล่าสุดเรากินด้วยกันปะ ไม่รู้
อร่อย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  เราใช้ช้อนกัน
บางที่มันเผ็ดกว่านี้ อันนี้มันไม่ค่อยเผ็ด
เออ แต่รสเขาจะไม่จัดจ้านนะ ถ้าบางเออถ้าทุกคนมันบางคนเขาชอบกินเหมือนแบบพวกเข้มเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เข้มข้นนะสำหรับเราอ่ะ
มันนัวเรียกว่ามันนัว เอาเป็นว่ามันไม่เหมือนแกงส้มทุกคน
อืมมันเป็น feel ว่าเขาเหมือนเอาผักเราก็มาหมักเอง
ใช่
อร่อยอร่อยมาก เซตนี้มันเหมาะสำหรับสองคนจริงเหรอวะ
ว่ามันเยอะไปละ
ไม่ ไม่เยอะว่ะเว้ย ฉันไปหาความหมายมาคน
อืม
มองไม่เห็นแน่เลย เขาบอกว่ามันแปลว่า Daddy Long Leg เก๋ก็เก๋ๆแหละ
คุณพ่อขายาว
เออ ทำไมคำแปลยาวจัง
ร้านเขาน่ารักมากเนาะเหมือนกินข้าวที่บ้าน
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านแต่คนเยอะอะแป๊บนึง
อืม
โอ้
เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเราจะกินกันแบบไม่พูดกัน ใช่ปะ
อืม คุยกันน้อยมาก
หิวหรือเปล่า
เออหรือว่าหิวด้วยเนาะ ฉันให้เธอจัดลำดับ
อืม
พี่มินชอบอะไรสุดในสามอย่างนี้ ซุปกิมจิอีกแล้ว
เพราะว่าพี่มินชอบกินซุป
โนหนึ่งจริงๆ แต่ฉันให้
หมู
หมูย่างนะ ฉันว่าหมูย่างอร่อยสุด
อื ถั่วงอกก็อร่อยขึ้นก็จืด
คนนี้ใช่ไหม
อืม มันไม่มันไปด้วย
อืม อืมบางที่เขาชอบผัดไปเหมือนผัดน้ำมันเนาะ
ใช่ อร่อยมาก
เครื่องเคียงฉันก็คือกิมจิชนะเลิศ
อืม
ตลอดไป
ของพี่มิ้นผักเขียว
กินผักให้ผัก
ผักอะไรผักอันนี้มันสามารถเติมผักได้ป่าวะ
เออนั่นแหละขอผักมาเติมหัว
ขอโทษนะคะอันนี้เติมผักได้ไหมคะ
ขอจะผักคอส
ขอขอแต่แอร์อันนี้ได้ ขอบคุณค่ะ ขอแต่ไออันนี้ เป็นการกินอาหารเกาหลีที่แบบ happy มากเพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่ได้กินกันนานแล้วก็ มาเจอร้านอร่อย
ถือว่าเลือกร้านได้ดีนะพี่มิ้นอาหารเกาหลีใกล้ฉัน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปแถวไหนนะคือเอาตอนเนี้ย เราอยู่กันพวกเมื่อกี้เราอยู่เรามาจากพระรามเก้าไง
อืม
พอ search ใกล้ๆก็เอออันนี้โซนทองหล่อเนาะใกล้ๆกัน ก็อย่างที่เราบอกโจทย์ของเราก็คืออาหารเกาหลีสองแอร์
ใกล้หันแล้วใกล้หันด้วย
เออเดี๋ยวสองใกล้ฉันสามแอร์ ในบรรดาอาหารทั้งหมดพี่มินชอบกินอาหารประเภทไหนสุดเกาหลีญี่ปุ่นไทยอิตาเลียน
จริงๆชอบกินญี่ปุ่น
ฝรั่ง อ๋อ ใช่
ซูชิ lover ลองมาก็เกาหลี
ลอง อืมเป็นเหมือนกันเลยฉันกับพี่มินเหมือนกันเลยคือชอบกินอาหารญี่ปุ่นสุด
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นสายกินวัตถุดิบ
แล้วก็ไม่เผ็ด
อืมเป็นสายที่แบบอย่างเป็นถ้าเป็นซูชิเนาะไปรอบหน้าดีกว่ารอบหน้าเราไปอาหารญี่ปุ่นกันดีกว่า
อืม เอออาหารญี่ปุ่นใกล้ฉัน
อาหารญี่ปุ่นแต่ <laughs> เราต้องไปดูนะว่าตอนนั้นเราอยู่ใกล้อะไร
เลือกดีๆนะ
<laughs> ไปสุ่มกันดีๆนะจ๊ะ ใกล้ฉันซู ซูชิโร่
เออซูชิโร่มันก็ไม่แย่ป่ะ
จัดอันดับเหมือนกันเลยฉันก็ให้ที่สองเป็นอาหารเกาหลี ฉันก็ไม่ค่อยกินอาหารไทยไง
อาหารไทยก็จะแบบต้มจืด ผัดผัก อะไรที่มันเป็นแบบเชงเชงอ่ะ
แต่ แต่ที่หนึ่งฉันเป็นสุกี้แห้งนะ
อืม
สุกี้แห้งนับเป็นอาหารไทยปะ <laughs> นับนับแล้วกันเพราะมันอยู่ในอาหารตามสั่ง
ก็ไทยมั้ง พี่ชอบกินข้าวผัด
แต่แบบพวกต้มต้มต้มยำอะไรเงี้ยนี่ไม่กินน้ำเนี่ยแต่นี่กินก็เลยอาจจะชอบไม่เหมือนกัน
อืม เวลาไปร้านตามสั่งชอบกินข้าวผัด
อืม มัน play safe บอก
อืม
เธอเธอเธอเป็นไหมเดี๋ยวนี้ตอนเช้าฉันอะฉันกลายเป็นกลายเป็นคนกินข้าวแต่แบบกินข้าวไข่ดาวไม่ใช่เช้าอะมื้อกลางวันมีบางมีอาทิตย์หนึ่งเว้ยตอนทำงานอะ กินแต่ข้าวกับไข่ดาวอะ
จริงเหรอ
เออกินง่ายบางทีก็กินง่ายเกิน
ฉันกินแต่ข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดไก่
อ๋อพี่มินชอบกินไก่มากกว่าหมู
ใช่ คือหมูจะกินได้ก็ต้องแบบนิ่มๆอ่ะแบบเนี้ย
อืมอืม
เปื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าขี้เกียจเคี้ยว
อืม
Enjoy กับผักมากนะ
อืม คำมันใหญ่เกิน
<laughs>
คำมันใหญ่ อร่อยอร่อยอร่อย
แต่ถ้ากินกับ <clears throat> น้ำสลัดที่เป็นสลัดใสอะสลัด
อืมอืมอืม สลัดญี่ปุ่นใช่ปะ
เออ
ผักมันสดมากเลยอ่ะประทับใจว่ะ
เนาะ
ประทับใจมาก
ออร์แกนิก
อร่อย นี่นี่คือน่าอร่อยจริงๆนะเอออร่อย
อร่อย
แบบทำไมเราต้องทำอย่างเงี้ย <laughs> เคยเห็นปะ อื้อหือ
ดีเนาะ
ความสุขมากใจมาก เอ้ยแต่ทำไมเวลาของอร่อยแล้วเราชอบใส่หัววะเคยเห็นเหรอแบบ
อย่างเงี้ยแบบ เออเราเราเราสองคนอะเป็น
แต่อร่อยอ่ะ เออแบบกินไปอืมใส่หัวอร่อย
แล้วแต่พี่มินชอบแบบอืม
อืมฉันฉันเนี่ยเป็นเว้ยเวลาสมมติกินไป
แบบแบบ อืม
เฮ้ยอร่อย
แต่ว่าใส่หัว
โอ้ยอิ่มว่ะ
อิ่มนั้นอะ
อิ่มมาก
เที่ยละ กินข้าวไม่หมดแน่นอน
พอเลย เดี๋ยวเราไปกินกันให้หมดก่อนดีไหม
อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
กินกันให้หมดก่อน อ่า หมดแล้วอิ่มมากเลยพี่มีน อิ่มไหม
อิ่ม
เธอหนังท้องตึงหนังตาหย่อน
หนังตาหย่อน เดี๋ยวเราพยายามจะถ่างตากันก่อน
<laughs> ใช่ค่ะก็ พี่มินชอบอันไหนที่สุด
พี่มิ้นเหรอซุปกิมจิอืมเพราะว่าพี่มิ้นน่ะชอบกินซุปใช่ไหมแล้วก็ หมูเขาอะมันค่อนข้างเปื่อยแล้วมันก็เคี้ยวง่ายเป็นคนขี้เกียจเคี้ยว
อืม
ก็เลยชอบอันนี้รสชาติด้วยอะไรด้วยอันนี้
แต่อย่างอื่นก็อร่อยเนาะ
ถ้าอย่างอื่นก็อร่อยแต่ว่าก็ให้อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
แต่ถ้าพี่น้อยพี่น้อยเป็นสายชอบกินหมูย่างอยู่เอาฉันก็ให้หมูย่างเป็น
อืม
number one
ใช
เพราะว่าหมูเขาว่ามันบางเธอแล้วก็มีรสชาติในตัวแล้วก็ห่อไปห่อผักกินกับกิมจิเธอ
่ อืมที่สุด
สุด
แล้วก็จริงๆแล้วทุกคนถ้าใครแบบสนใจก็มาร้านนี้ได้นะเดี๋ยวเราจะแปะ location ร้านแล้วว่าชื่อร้านไว้ให้เนาะเพราะว่า
เป็นไง
เพราะว่าอะไร
เต็มสิบให้กี่คะแนนเธอ
อืม แปดเก้า
ฉันแปดเหมือนกัน
อืมประมาณเออประมาณแปดเก้าประมาณนั้น
อย่าถามว่าหักอะไรให้ตามความรู้สึก <laughs> ก็คือมันอร่อยอยู่แต่
เออถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆของเราสองคนที่
เออ
search ว่าร้านอาหารเกาหลีใกล้ฉัน
เกาหลีใกล้ฉัน
เออ
ก็ถือว่าดีค่ะซ้ำได้
ทำได้ทำได้
ถ้าได้มีโอกาสมาแถวนี้อีกก็คงก็จะมากินอีก
อืม
ประมาณนี้ พี่มิ้นอย่าลืมแปะ location นะ
ได้เดี๋ยวเป็นแปะให้
ชื่อร้านไม่ใช่ใครนี้ แต่
คี KIANI
เคียฮีอันนี้
KIANI แปลว่า Daddy Long Leg คุณพ่อคุณพ่อขายาว
เธอก็มันอ่านว่าใครนี้จริงๆนะ ถ้าที่เป็นภาษาอังกฤษอะ
ไม่เธอเอาคุณพ่อขายาวให้ดูสิ
แปลว่า Daddy Long Leg งงมาก แปลว่าอะไร
เห็นไหมตัวการ์ตูนเขาอะเป็นคุณพ่อขายาวแค่นั้นแหละ
ใช่
เพิ่ม
เฮียนี่ bye bye
ไปแล้วแยกย้าย
แต่ฉันเช็คบิล อ๋อ ฉันคิดว่ามื้อนี้น่าจะโอ้เกินหกร้อยบาทมั้งประมาณหกเจ็ดร้อยบาทสองคน
เจ็ดร้อยเออเออจะบอกว่ามันมันคุ้มมากเลยนะเพราะว่ามันอะได้กับข้าวสามอย่าง
อืมก็ถือว่าโอเค สามอย่าง
เดี๋ยวเพิ่มเติมอีก
refill น้ำ
เออ refill น้ำ refill เครื่องเคียง
ผัก เครื่องเคียง ก็เอาอยู่เลยในหนึ่งมื้อก็ถือว่า
สุดยอดค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอใหม่ อี พี หน้า โอ้ยดีใจแหละกลับมาทำแล้วที
บ๊ายบาย